ทุกๆอย่างเลยคือสุดท้ายแล้วพอมาดูแล้วว่า จริงด้วยคืออะไรที่มันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่ดีต่อตัวเราหรือไม่ดีต่อ คนรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับสุดท้ายก็มาเจอครับว่าชีวิตมันก็ต้องหาความพอดี รู้สึกว่า ยุคปัจจุบันนี้โดยเฉพาะยุคของที่มันมีโซเชียลมีเดียมันจะต้องมีการลงรูปต้องมีการ แชร์รูปลง Facebook ลง IG อย่างเงี้ยครับมันทำให้การซื้อของเนี่ยเยอะขึ้น แบบเยอะมากคือเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะตัวนี้เราเคยใส่แล้วเราเคยลงรูปแล้วเราอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเร็วไปหมดแล้วก็เยอะไปหมด อย่างแฟชั่นเองใช่ไหมฮะยุคนี้ก็ fast fashion มากทุกอย่างไปไวมากแล้วก็เสื้อผ้าก็มีอยู่เยอะมากบนโลกใบนี้ซึ่งเรื่องของขยะบนโลกใบนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันมันก็มาจากการที่เราบริโภคมากเกินไปอะไรเงี้ยเรากินเราใช้เยอะเกินไปเท่าไหร่ถึงจะพอดี ตัวแบมเองก็พยายามไม่ได้ทำได้ 100% นะครับแต่ก็พยายามที่จะทำอะไรแล้วคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอยู่เหมือนกันง่ายๆอย่างเช่นการ ซื้อน้ำอะไรเงี้ยครับพยายามจะซื้อให้น้อยลงแล้วก็มีกระติกน้ำพกติดตัว สมมุติเวลาจัดวิทยุที่ออฟฟิศมีตู้กดน้ำมันก็จะเอากระติกน้ำไปเติมอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการใช้พลาสติกที่จะมาทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเนี่ยแหละฮะพอได้ทราบเรื่องว่าการใช้หนังมันก็ใช้เวลาย่อยสลาย นานพอสมควรนะฮะหลังจากผ่านกระบวนการต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับงั้นการที่ มีผลิตภัณฑ์ที่มาทดแทนแบบนี้ซึ่งดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็คำนึงต่อสิ่งแวดล้อมโอ้ถือว่าดีเลยแล้วเขาก็ยังไม่ขาดในเรื่องของแฟชั่นด้วยคือซึ่งมันตอบโจทย์มากเพราะว่าเราก็ยังต้องการอะไรที่ใส่แล้วเสริมลุคให้เราดูดีแต่ก็ไม่ได้ไปทำลายสิ่งแวดล้อม perfect เลย ครับก็อาจจะ เป็นตัวแทน gentleman ในด้านของการเป็นพิธีกรการที่ได้อยู่เบื้องหน้าจะต้องมีเสื้อผ้าพอสมควรเยอะพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็พยายามจะให้มันอยู่บนพื้นฐานของความพอดีที่จะสามารถ mix and match ได้และยังออกมาเป็นลุคใหม่เป็นลุคที่ไม่ได้น่าเบื่อหรือว่าซ้ำจำเจแต่ว่าก็ยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยมีอย่างพอดีใช้อย่างพอดีแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ GentlemenChooseGreen ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่อยากจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลองหันมาใช้สินค้าที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลดูครับ